5 ผลไม้กระตุ้นน้ำนมที่คุณแม่หลังคลอดควรกินเป็นประจำ โดยปกติแล้วคุณแม่ควรเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวเป็นเวลา 6 เดือน นับจากวันคลอด เนื่องจากน้ำนมแม่อุดมไปด้วยสารอาหาร และน้ำครบถ้วน นั่นจึงเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายทารกแล้ว แต่ก็มีคุณแม่หลายคนที่ต้องเจอกับปัญหาน้ำนมไม่พอ จึงจำเป็นที่ต้องหยุดให้นมลูกด้วยความจำใจ ดังนั้นวันนี้เราจึงอยากชวนให้คุณแม่หลังคลอด มาทำความรู้จักผลไม้ 5 ชนิดที่แนะนำให้กินเพื่อกระตุ้นน้ำนมกันค่ะ บอกเลยว่าผลไม้แต่ละชนิดจัดเป็นผลไม้ใกล้ตัวที่คุณแม่สามารถหามากินได้ง่ายๆอีกด้วย 1 อินทผลัม อินทผลัมเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของคุณแม่หลังคลอดอย่างมาก เนื่องจากอุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลายชนิด เช่น แคลเซียม ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส โดยสารอาหารเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยกระตุ้นน้ำนมของคุณแม่หลังคลอดให้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้น แถมยังทำให้น้ำนมของคุณแม่มีสารอาหารที่เพิ่มมากขึ้นด้วย 2 มะละกอ มะละกออุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C แคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก ซึ่งสารอาหารเหล่านี้มีความสามารถในการบำรุงเลือด บำรุงสายตา บำรุงกระดูก และกระตุ้นน้ำนมของคุณแม่หลังคลอดได้ดี ถือเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงเลยก็ว่าได้ 3 ขนุน ขนุนอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และวิตามิน B1 โดยสารอาหารเหล่านี้คือสารอาหารที่มีส่วนช่วยกระตุ้นน้ำนมให้คุณแม่หลังคลอดได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในส่วนของเม็ดขนุนถือเป็นของดีที่แนะนำให้คุณแม่หลังคลอดกิน เพราะช่วยบำรุงน้ำนมของคุณแม่ได้ดีมากๆเลยทีเดียว 4 กล้วย กล้วยอุดมด้วยสารอาหารหลากหลายชนิด และยังสามารถกินเพื่อฟื้นฟูร่างกายได้ดีอีกด้วยสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่ต้องการกระตุ้นน้ำนม แนะนำให้กินกล้วยน้ำว้า เพราะมีสารโพแทสเซียมสูง ซึ่งช่วยบำรุงน้ำนม และยังช่วยควบคุมน้ำในร่างกายได้เป็นอย่างดี 5 พุทรา พุทราอุดมด้วยวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน C ธาตุเหล็ก แคลเซียม และเส้นใยอาหาร ซึ่งสารอาหารเหล่านี้มีส่วนช่วยเพิ่มน้ำนมให้คุณแม่หลังคลอดได้ดี หากคุณแม่กินพุทราเป็นประจำ จะช่วยบำรุงร่างกายหลังคลอดให้ฟื้นตัวได้เร็วอีกด้วยสำหรับคุณแม่คนไหนที่กำลังเผชิญกับปัญหาน้ำนมมีไม่พอ แนะนำว่าให้กินผลไม้เหล่านี้กันค่ะ เพราะผลไม้ทั้ง 5 ชนิดนี้ถูกจัดว่าเป็นผลไม้ที่ช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำนมได้อย่างมีประสิทธิภาพ แถมยังอุดมด้วยสารอาหารที่สำคัญต่อการบำรุงร่างกายของคุณแม่หลังคลอดหลากหลายชนิดอีกด้วย ถือเป็นการกินผลไม้ที่ช่วยทั้งบำรุงร่างกาย และกระตุ้นน้ำนมให้มีปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของลูกเลยก็ว่าได้ 5 ประโยชน์ดีๆของมะนาวช่วยขับถ่ายลดเจ็บคอ นึกถึงเครื่องดื่มที่ช่วยให้ความสดชื่นให้กับร่างกาย หลายคนอาจนึกถึงน้ำเย็นน้ำเย็น หรืออาจคิดถึงน้ำอัดลม แต่หากอยากเลี่ยงน้ำตาลสูงๆก็อาจนึกถึงเครื่องรสเปรี้ยวอย่างน้ำมะนาวได้ มะนาวไม่ได้มีประโยชน์กับเราแค่รสชาติเปรี้ยวจี๊ดถึงใจที่มอบความสดชื่นให้กับเราเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์มากมายต่อร่างกายอีกด้วย สนุกเฮลมีข้อมูลดีๆจากนพ.กฤษดา ศิรัมพุทธ ผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาติ มาฝากกัน 5 ประโยชน์ดีๆของมะนาว 1. น้ำมะนาวผสมน้ำอุ่น ช่วยขับถ่ายขับของเสียออกจากร่างกาย การดื่มน้ำมะนาวหรือน้ำผสมมะนาวอุ่นๆสามารถช่วยให้ร่างกายขับถ่ายขับของเสียออกจากร่างกายได้ โดยสัดส่วนของน้ำอุ่นและน้ำมะนาวสดที่ควรดื่มไม่มีสูตรตายตัว ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน เช่น หากมีอาการเจ็บคอ หรือปวดท้องจากแผลในกระเพาะอาหาร การดื่มน้ำมะนาวสดเข้มข้นอาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองคอ หรือกระเพาะอาหารได้ ดังนั้นจึงควรลองผสม แล้วชิมดูว่าเป็นรสชาติที่เราพอจะจิบดื่มได้ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการดื่ม สามารถเลือกดื่มในช่วงเช้าหลังตื่นนอนได้ แต่สำหรับใครที่มีโรคกรดไหลย้อนเป็นโรคประจำตัว ควรดื่มหลังรับประทานอาหารเช้า หรืออาจเป็นช่วงเวลาอื่นๆของวันได้ แต่ควรระมัดระวังในการดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นก่อนนอน เพราะหากปริมาณน้ำมะนาวเข้มข้นมากเกินไป การดื่มในช่วงที่ท้องว่างอาจส่งผลให้เกิดอาการระคายเคืองกระเพาะอาหาร หรือทำให้ปวดแสบท้องได้ นอกจากนี้ หากในมื้ออาหารนั้นๆกินอาหารที่มีน้ำมะนาวเป็นส่วนประกอบอยู่แล้ว เช่น กินยำ แกงส้ม ต้มยำต่างๆ มื้อนั้นอาจงดการดื่มน้ำมะนาวไปก่อนได้ 2. น้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งช่วยลดอาการเจ็บคอ น้ำผึ้งแท้ที่สะอาดและปลอดภัย ไม่มีเชื้อโรค จะมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อโรคได้ ดังนั้นการผสมดื่มร่วมกันกับน้ำมะนาวที่มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์สารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการอักเสบได้ ดังนั้นจึงสามารถดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งเพื่อลดอาการเจ็บคอ คออักเสบ บวม แดง ร้อนที่เกิดในช่วงที่เป็นไข้หวัดได้ ถ้าเราปรับสูตรน้ำผึ้งมะนาวให้เหมาะสม จะลดอาการระคายเคืองจากกรดของน้ำมะนาวได้ สังเกตอาการของตัวเองว่าถ้าจิบแล้วแสบคอ ให้ลดการใส่น้ำมะนาวลดลง 3. น้ำมะนาวลดอาการปวดศีรษะ มีบางสูตรที่ระบุให้เอากาแฟผสมกับน้ำมะนาวหรือฝานมะนาวลงไป เพื่อช่วยลดอาการปวดศีรษะทั่วไป รวมถึงอาการปวดศีรษะจากโรคไมเกรน แต่จริง ๆ แล้วคาเฟอีนในกาแฟอาจทำให้ปวดศีรษะได้มากกว่า ดังนั้นหากอยากดื่มน้ำมะนาวเพื่อลดอาการปวดศีรษะไม่ควรผสมกับกาแฟ หากดื่มกาแฟไปแล้ว สามารถดื่มน้ำมะนาวตามหลังได้4น้ำมะนาวช่วยให้หายจากไข้หวัดเร็วขึ้น ในผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจะมีวิตามินซี มะนาวก็เป็นอาหารที่มีวิตามินซีสูงเช่นกัน ซึ่งวิตามินไม่ได้มีฤทธิ์ป้องกันไข้หวัด แต่ช่วยให้อาการหวัดหายเร็วยิ่งขึ้น การรับประทานวิตามินซีให้เพียงพอทุกช่วยลดระยะเวลาในการเป็นไข้หวัดได้ เช่น จากที่เคยเป็นไข้หวัดปีละ 14 วัน อาจเหลือปีละ 10 ถึง 12 วัน เป็นต้น อย่างไรก็ตาม ไม่ควรได้รับวิตามินซีเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมา เช่น นิ่วในไต คลื่นไส้ และท้องเสีย วิตามินซีป้องกันหวัดได้จริง หรือไม่ 5. น้ำมะนาวช่วยลดความเสี่ยงจากโรคที่เกิดจากการขาดวิตามินซีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด เลือดออกตามไรฟันผิว ซีด แผลหายยาก อ่อนเพลียง่าย และประสิทธิภาพในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโรค การรับประทานมะนาวในปริมาณที่เหมาะสม ก็สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรค และอาการเหล่านี้ได้เช่นกัน ข้อควรระวังในการกิน และใช้มะนาว สนุกแนะนำว่ามะนาวมีความเป็นกรดสูง การดื่มน้ำมะนาวสดที่มีความเข้มข้นมากๆอาจทำให้ระคายเคืองอวัยวะต่างๆ ในระบบทางเดินอาหาร เช่น คอ หลอดอาหาร ลำไส้ กระเพาะอาหาร โดยเฉพาะผู้ที่มีแผลในกระเพาะอาหาร อาจทำให้เกิดอาการแสบท้องได้ นอกจากนี้ การดื่มน้ำมะนาวหรือกัดเนื้อมะนาวกินตรงๆรวมถึงการรับประทานอาหารที่ใส่มะนาว เช่น ยำ ต้มยำ ปลายาน้อยลอปลายาน้อยควรบ้วนปาก หรือดื่มน้ำเปล่าตาม เพื่อลดความเข้มข้นของมะนาวที่ผิวเคลือบฟัน และไม่ควรรีบแปรงฟันหลังรับประทานมะนาวทันที เพราะอาจเสี่ยงฟันสึกกร่อนได้ สำหรับการใช้มะนาวที่มีฤทธิ์เป็นกรดค่อนข้างสูง หากจะนำมาผสมเป็นส่วนผสมในการบำรุงผิว ควรใช้ในปริมาณเพียงเล็กน้อย ผสมกับส่วนประกอบอื่นๆ หรือเจือจางลดความเข้มข้นลง ไม่ควรใช้มะนาวทาลงบนผิว หรือทาลงบนฟันเพื่อการฟอกสีฟันโดยตรง เพราะอาจกัดกร่อนผิวเคลือบฟัน รวมถึงผิวหนังอาจระคายเคืองได้เช่นกัน และไม่ควรใช้กับบริเวณที่มีผิวบอบบาง เช่น รักแร้ ผิวหน้าบริเวณรอบดวงตา ชั้นรอยพับแขน ขา เป็นต้น หากไม่ทราบว่าปริมาณที่ใช้เท่าไรถึงจะปลอดภัย ควรหลีกเลี่ยงการทำส่วนผสมต่างๆจากมะนาวด้วยตัวเองจะดีกว่า กินวิตามินซีมากไป อาจเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ ผลเสียต่อสุขภาพจากการขาดวิตามินขอขอบคุณ ข้อมูลไทย PBS ภาพไอซ์ทาร์